สวัสดีครับกลับมากันอีกแล้วนะครับ กับ Shopee Candy ด่านที่ 452 นะครับ จัดไป 4 ลูกกลิ้งสีน้ำตาล 56 บล็อกใส ให้มา 22 move นะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ไอเทมจะรวดมาก่อนเลย
ดีงาม
จะรวดอีกตัวนึงครับ
ดีงาม สุดยอด
คงจะรักสีกันมานะครับ
ดีงาม
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้จัก
ดีงาม ดีงาม เลิศอะ
เสร็จไปหนึ่งนะครับโอ้โห
ดีงาม
จัดไปสิครับรออะไร
เหลือเชื่อ
โอ้ยหัวหมุนติ้ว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 ไปหมดแล้วครับ วันนี้มีปาร์ตี้นะครับ โคตรโหดครับท่านผู้ชม
สุดยอด
ตอนนี้เหลืออีก6บล็อกใส่นะครับ ก็อีก11 move แล้วก็อีก3ลูกกลิ้งสีน้ำตาล3ลูกกลิ้งสีน้ำตาล ซึ่งเราจะต้องหาไอเทมพิเศษช่วยเหลือนะครับ เราต้องการ1จรวด1ไอเทมปลา
ดีงาม
ไอเทมปลามาแล้วครับ จัดจรวดไปก่อน1ไอเทมปลามาอีกหนึ่งครับ
เลิศอะ
ไอเทมปลามาคู่กับจรวดก็สวยงามสิครับ
เหลือเชื่อ
ตอนนี้เราเหลืออีก2เหลืออีก3บล็อกใสนะครับก็อีก2ลูกกลิ้งเสียมตาลกับ6มุกที่เหลือ จัดไอเทมปลามาก่อนครับ
ดีงาม
จัดไปอีก1ลูกกลิ้งเสียมตาล2บล็อกใสอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นเลยครับเนี่ย
เลิศอะ
ไหนวะบล็อกใสอยู่ไหนวะ อ๋อ
สุดยอด เหลือเชื่อ
เราเหลือมูฟสุดท้ายนะครับกับลูกกลิ้งเสียมตาสุดท้ายของเรา เราจะทำยังไงให้เขาตกออกมาได้นะครับ
เหลือเชื่อ
โอ้โหอีกนิดเดียวเอง ยาวไปครับยาวไปด่านนี้ Shopee Candy ด่านที่452รอบที่2นะครับ4ลูกกลิ้งเสียมตาลกับ56บล็อกใสให้มา25มูฟ ตะกี้เราเล่นเกือบผ่านให้ดูนะครับคราวนี้จะเล่นด่านที่ เล่นแบบผ่านให้ดูนะครับเราจะผ่านไปด้วยกัน ลิ้นน่าจะพันๆกันหน่อยนะครับวันนี้ โอ้โห
ดีงาม ดีงาม เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ สุดยอด เลิศอ่ะ สุดๆไปเลยอ่ะ
ตอนนี้เหลืออีก10มูฟนะครับ กับ อีก11บล็อกใส่นะครับ11บล็อกใส่
ดีงาม สุดยอด เลิศอ่ะ
หายไป4แล้วครับ
ดีงาม สุดยอด สุดยอด เลิศอ่ะ
โอ้โห นี้เดียวนะครับ ยาวไปครับ ยาวไปด่านนี้ Shopee Candy ด่านที่ 452 รอบที่ 2 นะครับตะกี้ติดอีกแค่นิดเดียวนะครับ ก็จะผ่านแล้วครับ 56 บล็อกสายกับ 4 ลูกกิ้งสีน้ำตาล จัดไปครับ
สุดยอด สุดยอด สุดๆไปเลยอะ
สุดๆไปเลยอ่ะ
สุดยอด ดีงาม สุดยอด เลิศอ่ะ สุดๆไปเลยอะ ดีงาม เลิศอ่ะ
โอ้โห จัดไปเลยครับ รออะไร อือหือ อือหือ
สุดๆไปเลยอะ
ตอนนี้เราเหลืออีก6หมูแล้วครับกับ 56บล็อกใส่เนี่ยเราได้ครบแล้วนะครับ เหลืออีกแค่1ลูกกิ้งสีน้ำตาล เราก็จะจัดไปณบัดนี้นะครับ ผ่านด่านไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ จัดไป